ตัวหน่อยแล้วก็บทตัวเรา
อ่าสวัสดีครับพ่อครับรับบทเป็นต้าครับ
สวัสดีครับเคนครับรับบทเป็นเปอร์ครับ
อ่า
ค่ะ character ของเราสองคนเป็นยังไงบ้าง
character ของผมเป็นแบบเด็กที่แบบซนๆกวนๆแกล้งเพื่อนแบบเยอะมากๆเอ้ยไม่เยอะมากก็ก็เกือบจะ
สายเหียวอ่ะ
ครับ
เออสายแบบกวนๆซนๆส่วนผมก็เป็นคนเงียบๆคูลๆแล้วก็นิ่งๆประมาณนั้นครับ
ใช่ ใช่
แล้วบท character อ่ะคิดว่าตรงกับตัวเองบ้างไหม
ผมว่าตรงที่แบบ
ความเลย
แบบเออความ alert แต่ผมไม่ชอบแกล้งเพื่อนนะใช
ผมว่าไม่จริงอันเนี้ย
่ ไม่เคยแกล้งนะ
หรอ
เออ
หรอ
ใช่
ทำไมทำไมหรือเราโดนแกล้ง
ไม่เคยแกล้ง เออแกล้งตอนไหน
ตอนหลับเนี่ย
<laughs>
<laughs> ทุกอย่างอะ ของผมก็เป็นคนที่แบบ อาจจะไม่นิ่งขนาดนั้นครับก็เลยแบบตรงมากแต่ว่าแบบ คูลๆอะผม
เออ
ผมก็คูลๆอยู่แล้ว
เออเออลุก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 ภายนอกได้
เออลูกลูกภายนอกคูลๆแต่ว่าแบบผมอาจจะไม่นิ่งเหมือนในตัวละคร
ลุกภายนอกได้
ไม่ได้นิ่งขนาดนั้นแต่
ใช
ใช่
่
ว่าก็มีเล่นบ้างแต่ว่าไม่ได้เออนิ่งไปเลย
มีเรียน ใช่ครับไม่ไม่ได้นิ่งไปเลย
เราเราเออ ในเรื่องมันก็จะมีแบบว่าสายแบบกิจกรรมสายเรียนเราคิดว่าเราอะปกติของเราอะเราเป็นสาย
อ๋อผมกิจกรรมจ๋าเลยเออกิจกรรมจ๋าเลย
ใช่ผมก็ค่อนข้างตรงนะครับผมก็เป็นแบบเล่นกีฬาเล่นกิจกรรมอะไรอย่างนี้เหมือนกันครับ
ไม่สายเรียน
เอ้ยก็เรียนนี่
เรียนเรียนเรียน
เคนก็เรียนนี่
แต่ว่าไปทางหนักทางกิจกรรมมากกว่า
อ๋อชอบชอบด้านนั้นมากกว่า
ใช่ ใช่
แล้วเป็นยังไงได้แบบได้ได้ได้ทำได้เอ่อร่วมงานด้วยกันแล้วก็ได้เป็นเรื่องเรื่องแรกเลย
ใช
เป็นยังไงความรู้สึกของเรา
่
ก็ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ผมรู้สึกว่า
ใช่
ผมพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อแบบให้ออกมาดีอะครับ
แล้วดีใจ
ใช่ดีใจที่แบบมันออกมาแล้วมันเสร็จสิ้นแล้ว
แต่เราจะได้ดูแล้ว
ใช่ก็แบบจะได้จะได้เห็นผลงานของเราที่เราตั้งใจทำ
ครับผม พอพอก็ดีใจเหมือนกันที่ได้เล่นคู่กันด้วยแล้วก็ได้ เล่นเรื่องนี้คืออยากให้มันเป็น ซีรีส์ที่ ออกมาประสบความสำเร็จครับ
ใช
เอ่
่
อ
เวลาเราเล่นคู่กันเราต้องปรับอะไร มีมีอะไรที่เราต้องปรับจูนกันบ้างไหมแบบ
ต่ออะไร มีปะ
ยิ่งเกินเราก็เลยต้องเข้าไปแย่บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อ ของผมไม่ค่อยปรับผมรู้สึกว่าแบบนิสัยมันเข้ากันได้อยู่แล้วอะ
เออใช่ใช่
แบบ อยู่แล้วอืม
ปกติเพราะเราเป็นสายกิจกรรมด้วยกัน
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
เราเป็นยังไงร่วมงานเพราะเรามีแบบเพื่อนๆอีกสี่คนเป็นไงในในกอง
อืม
ซนมากครับแล้วก็แบบ
คุณรู้ว่า
ปั่นป่วนมากในกองบรรยากาศในกอง
อืม มิกมิกชอบพาเดินเที่ยว
ใช่มีชอบแบบเดินไปทั่วเลยทั่วแบบทั่วกองเลย
ใช่ <laughs> แบบเออเออมึงมึงเดินเดินไปตรงนู้นกับกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมิกชอบพาเดิน
ใช่ ครับ
มิกนี่คือเป็นผู้นำเลยใช่ไหม
ใช
ใช่
่
ผู้นำในการ
ใช่ มิกชอบพาไปเดินเล่น
ทัวร์
วันนี้ก็เดินตามตลอดเลยครับ
<laughs>
เราเราไปสายตามเหรอ
ใช่เป็นตัวตามตัวตาม
ไม่ไม่ไม่นำไม่นำแบบมิกบ้างเหรอแบบสายแบบว่าไปแกล้งเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่มีเพราะว่า เวลาไปแกล้งก็ไปพร้อมกันไม่มีใครนำ
อ๋อ
เราร่วมมือเราสามัคคีเรายกทีม
เราเรายกทีมเราไปยกทีม
ใช่ใช่
ใคร เออมีไหม
อาจจะต้องพอ
อาจจะต้องเข็น
ไม่พอสน
เข็นเข็นมากกว่า
ให้ทุกคนตัดสินกันแล้วกันครับว่าใคร
ใช่ให้ทุกคนดูรออะไร behind the scene ออกมา
อ่า ไว้รอดู behind the scene ว่าใครส่ง่
ใช่ใช
ส่งการระหว่างสอง
ใช่ใช่
ใช่
ทุกคนรอดูแล้วนะว่าแบบว่า
<laughs>
ครับ
ใครจะใครจะคนกว่ากัน
อืม
เราได้ข่าวว่าเราเป็นสายนอน
ใช
เอ่อสายนอนเป็นไงเราโดนแกล้งเยอะไหมเวลาตอนเรานอนเนี่ย
โดนโดนตลอดครับพอกับมิกเนี่ย พี่ปาแปงด้วยครับ
โอ้ยพี่ปอแปง
ผมไม่ได้หลับเลยแบบหลับตื่นตื่นใช่
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรรักนะครับ
บอกว่าแบบพี่หล่อมากเป็นคนดี
ใช่บอกว่า ครูคนไหนน่ารักที่สุด
ใช่ก็เป็นพี่ปาแปง
ใช่เลยบอกโอ้ยพี่ปาแปงเลยน่ารักมาก
แล้วเป็นยังไง
ๆใช่
ร่วมงานกับพวกพี่ๆแบบแรกๆเก่งไหมหรือว่าพวกพี่ๆเขาแบบโอ๊ยจอยกับเรามาก
อ๋อ เจอกันวันแรกก็เกรงแต่ว่าวันที่สองปุ๊บก็หายเลยใช่
ใช่แต่ว่า ใช่
แล้วพี่เขาแบบชวนเราทำอะไรบ้างไหมแบบ
ส่วนใหญ่จะเป็นแกล้งๆมากกว่าครับเป็นสิ่งที่ไม่ค่อย
<laughs>
ไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่
เนี่ยเวลาเวลาจะหลับใช่ไหม
เออ
อ่าส่วนการจะหลับ
อ่าอ่าอ่าหลับ
เฮ้ยถ้ามีใครปลุกนี่บอกพี่ได้เลยนะเดี๋ยวพี่ไปจัดการให้ถ้ามีคนปลุกอ่ะอ่ะนอนนอนต่อได้เลยนอนต่อได้เลย
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
อันนี้เป็น feel ประมาณนี้ ไอ้สไตล์พี่มาเป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วถ้าให้เลือกเราเพื่อน
ครับ
ในในอีกสี่คนคิดว่าแบบเลือกจะเมาใครในเรื่องนี้
เอาใครดี
สี่คนที่เหลือสี่คนที่เหลือ
โช
มิกเอ่อมิกลุกแล้วก็มีชมพูแนซ่าอยากเมาใคร
โชกุนน่าสนใจ โชกุนแอตตันได้ไหมควบเลยเพราะ
ได้ได้ได้
จีบกันทั้งวันเลย
ได
แบบโอ้โห้ฟื้นกันทั้งวันนะแบบผมแบบตอนแรกก็ฟินนะตอนแรกเขินแบบว้ายอะไรอย่างนี้หลังๆเริ่มแบบฮะ
หลัง
อีกอีกแล้วเหรอ อ่ะเอ้ยเหมือนอันนี้เล่นไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอ่า
แล้วเราเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์ตลอดใช่ไหม่
ใช
เป็นพยานเป็นพยาน
เป็นพยานแห่งความรัก
แล้วเราคู่เรามีบ้างไหมมีบ้างไหมที่แบบว่าคนอื่นเขามาแซวเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้ยผมป้อนขนมเขาตลอดตอนเขานอน <laughs> ตื่นขึ้นมาขนมเต็มปากเลย
นั่นไง เต็มปากเลย มาจากไหนไม่รู้
หรือว่าฝันว่าเราได้กินไปแล้วขนม
เออ
เออผมก็ว่าแบบ
หรือ ละเมอเปล่าละเมอ
ไม่อร่อยอย่างเลยอะไรอะ
เออ
แบบหลับอยู่ก็
อืมอร่อย
โอเคครับยังไงให้ให้ให้ฝากซีรีส์
ครับ
อ่าสิซี
หน่อย
ใช่
เอ่อฝากซีรีส์ด้วยนะครับ เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boy in Love ครับ ดูได้ที่ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เวลาสองทุ่มครึ่ง แล้วก็แอป อาชีอี สามทุ่มครึ่ง
ใช่
หรือว่าเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ครับ
ตอนตอนแรกมัน
วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบเมษายน
เมษายนครับ สนุกมากๆ
แน่นอน คร
ครับผัมขอบคุณครับ
บ